อัจฉริยะมีแค่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดจากแรงบันดาลใจ ส่วนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นจากการลงมือทำ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้นำของบริษัท ที เค เลยค่ะ วันนี้คือวันสำคัญ อนาคตอยู่ที่วันนี้ค่ะ ท่านเลือกที่จะเข้ามาที่นี่ เพราะว่ามีความหวัง มีอนาคตรออยู่ แต่จะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ คำตอบของชีวิตอยู่ที่ตัวท่านเอง หมอปอมีความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท ที เค ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัด ภายใต้การนำของบอสธนง และคุณหนูวิศราจากสูงเนิน มีอาจารย์ที่เป็นโค้ชสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ ก็คือท่านอาจารย์พรเทพเทวา ท่านมีโอกาสดีขนาดนี้ มีความมั่นใจ มีกำลังใจ มีเวลาเต็มที่วันนี้และพรุ่งนี้ ความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อม ขอแค่เราไปด้วยกัน ครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวที่พาท่านสู่ฝั่งฝัน แห่งความสำเร็จ เราจะไม่ไปคนเดียวค่ะ เราจะไปด้วยกันเป็นทีม เราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง จะประคองกันไปให้ถึงฝัน เปิดใจกว้าง ว่าอย่างไร ว่าตามกัน สำนึกมั่น มุ่งเน้น ความเป็น ที เค ประมือให้อีกครั้งหน่อยค่ะ หมอขอเป็นผู้แบ่งปัน ไม่ใช่คนที่จะสอนท่านนะคะ เพราะว่าท่านฟังแล้วก็เรียนรู้ศักยภาพต้องใช้คำนี้นะคะ ของผลิตภัณฑ์บริษัทเรา และท่านมีความรู้สึกว่ามันถึงจุดแล้ว บริษัทเราโชคดีมีระบบ training หาไม่ได้นะคะในบริษัทอื่น การ training ทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ท่านคือผู้นำทุกคน และท่านต้องไปสร้างทีม คำว่าทีมเท่านั้นที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปค่ะ เราต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน วันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตแบ่งปันสิ่งดีๆ ตามกรอบของนะคะผลิตภัณฑ์ เราจะเริ่มต้นด้วยยาสีฟันก่อนนะคะ ก็ leader แจกให้แล้วในมือของท่าน จะเห็นแผนงานของหมอนะคะ หมอจะไม่เหมือนคนอื่น การเล่าสู่กันฟัง คือตัวตนของหมอ แต่การเลือกปฏิบัติคือตัวตนของท่าน ความยั่งยืนมั่นคงเกิดขึ้นได้ด้วยตัวของท่านเอง ท่านต้องกลั่นกรองความรู้จากผู้ที่แชร์ประสบการณ์มาให้หรือผู้ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวท่านเอง ความศรัทธาในผลิตภัณฑ์ ความเชื่อมั่นในบริษัท อยู่ในตัวของผู้นำเราทุกคนในห้องนี้ ดังนั้นการกลั่นกรองออกมาเป็นตัวอักษร จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ และที่สำคัญค่ะ ท่านจะจำได้ มันจะฝังลงไปในจิตใต้สำนึก สำคัญมากนะคะ จุดนี้และจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน เราจะทิ้งกันไหมคะ เราจะไปด้วยกันไหม ชื่นใจมากนะคะ เราจะเริ่มจากยาสีฟันก่อนนะคะ หมอจะไปเร็วนิดนึง เพราะว่าท่านมีเอกสารอยู่ในมืออยู่แล้ว ยาสีฟันของเรามีสมุนไพรกี่ชนิดคะ ชื่ออะไรคะ นะคะ นี่คือหลัก เราต้องรู้ลึกรู้จริง การออกไปหาลูกค้า เหมือนที่ท่านอาจารย์พรเทพว่า เราต้องรู้ แต่เราในฐานะผู้พูดต้องเตรียมตัวค่ะ หมอเป็นวิทยากรหลากหลายเวทีมาก การเตรียมตัวของเราคือทำให้เราพร้อมและมั่นใจมากขึ้น น้ำเสียงที่เราเปล่งจะทำให้เรามีพลังสามารถสะกดคนฟังได้ เนื้อหาเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องรู้ว่าเราต้องปรับเนื้อหาให้เข้ากับผู้ฟังอย่างไร เราต้องประเมินผู้ฟังก่อน ท่านคือผู้นำที่จะต้องลงพื้นที่ ท่านต้องรู้ค่ะ ว่าคนที่ฟังท่านอยู่ เขามีวุฒิภาวะ การรับรู้ขนาดไหน การให้สำคัญเสมอ ให้อย่างถูกที่ถูกเวลา จะทำให้ท่านปิดการขายได้ค่ะ การให้จะทำให้ปิดการขาย หมอทิ้งประเด็นไว้ให้นะคะ หลักการต่อมาสถานที่ที่จัดประชุมจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จมากขึ้น จะต้องเป็นระบบปิด หรือสามารถควบคุมผู้ฟังได้ และเวลาพูดท่านคือผู้นำท่านต้องพยายามนัดคนให้เยอะที่สุด ห้าคนอาจจะประสบความสำเร็จปิดการขายได้ถึงสองคน สิบคนอาจจะได้ถึงห้าคน ขึ้นอยู่กับเทคนิค มันจะเกิดการพัฒนาและบูรณาการเหมือนที่ท่านอาจารย์พรเทพบอก เดี๋ยวนี้เรามีสื่อ เรามีระบบออนไลน์เราช่วยท่านได้ ถ้าท่านลืม ก็ยินดีนะคะ อยู่ที่บันทึกโน้ตและเดี๋ยวเราจะมี การแชร์กิจกรรมต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดการตกหล่นในเนื้อหาสาระนะคะ เริ่มจากตัวแรก ก็คือเกลือนะคะ เหมือนที่เห็น รักษาแผลในปาก คำนี้สำคัญ ท่านต้องไปขยายความ ท่านฟังหมอมาหลายครั้งแล้ว ท่านก็รู้ว่ามันคืออะไรแบบไหน นะคะ การรักษาแผลในช่องปากก่อให้เกิด การหาย แล้วก็สามารถช่วยช่องปากของเขาให้ลดกลิ่นนะคะ กลิ่นปาก กลิ่นอับได้ พิมเสนนะคะ ตัวที่สอง มีรสเผ็ดขม เป็นยาเย็น ออกฤทธิ์ต่อปอดหัวใจ ตัวนี้เราก็เสริมเอาเอง ไม่ต้องพูดทั้งหมด เอาจุดดีจุดเด่นมานะคะ ตัวที่สามคือการบู นะคะ ที่มีจุดเนี่ยให้ท่านวิเคราะห์ออกมาเป็นคำพูดที่สละสลวยเขียนเองและท่องเองนะคะ ไม่ยากเอาแค่บางคำ การบูนเนี่ยเป็นตัวช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดลมในช่องปาก ทำให้ เลือดลมไหลเวียนดีปุ๊บแผลก็หายเร็วขึ้น คุณจะมีแผลร้อนในนะคะ เหงือกอักเสบ เสียวฟัน เลือดออกตามไรฟัน กลุ่มนี้จะช่วยทำให้ช่องปากท่านดีขึ้น เมนทอลนะคะ ตัวที่สี่เป็นยาเย็นนะคะ ตัวนี้ช่วยลดการอักเสบในช่องปากและทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นนะคะ ไซริทอลนะคะ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้เป็นตัวดักจับแบคทีเรียที่ดีมากๆนะคะ ลดการเกิดคราบหินปูนและไม่ทำให้เกิดฟันผุนะคะ ส่วน การพูนะคะ การพูเนี่ยจะอยู่ในหัวข้อที่สิบนะคะ บำรุงเลือดนะคะ แล้วก็ต่อต้านการเกิดมะเร็งในช่องปาก นะคะ ท่านต้องไปเรียงลำดับเอา ตามที่ท่านจะพูดตามสไลด์ เพราะหมอกำลังหัดท่านที่จะวิเคราะห์ดึงความรู้ความคิดลำดับเหตุการณ์ออกมาให้ได้นะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือว่านหางจระเข้อยู่ในลำดับที่ สิบเอ็ด นะคะ ว่านหางจระเข้เพิ่มความชุ่มชื้นสมานแผลในช่องปาก ส่วนใบชานะคะลำดับที่ สิบสอง สรรพคุณเด่นมากค่ะใบชาเนี่ยลดกลิ่นปากไม่พอยังลดการอักเสบแล้วก็ลดอัตราการเกิดมะเร็งในช่องปากเพิ่มด้วยนะคะ แสดงว่ากลุ่มของผลิตภัณฑ์เราสมุนไพร สิบเจ็ด ชนิดเนี่ยช่วยปกป้องช่องปากได้มากขึ้นนะคะ ใบชะพูค่ะอยู่ลำดับที่ สิบสาม นะคะ ขับเสมหะ ลดอาการไอได้นะคะ ยาสีฟันเรานะคะ แล้วก็สามารถมีตัวเพิ่มแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟันได้ด้วยค่ะนะคะ ส่วนตัวมิ้นท์นะคะ มิ้นท์อยู่ไหนคะ หกค่ะถูกต้องนะคะมิ้นท์เนี่ยดับกลิ่นปากทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นตัวนี้ก็ช่วยระงับอาการหวัดและไอได้ด้วยนะคะส่วนชะเอมเทศนะคะอยู่ลำดับที่เจ็ดต้านเชื้อแบคทีเรียได้เหมือนกันนะคะตัวชะเอมเทศเนี่ยจากงานวิจัยนะคะยังด้วยช่วยลดอัตราการเกิดเชื้อราในช่องปากได้ด้วยนะคะแก้แผลร้อนในเหงือกบวมนะคะเจ็บลิ้นนะคะและก็ช่วยทำให้ฟันขาวนะคะส่วนสะเดาค่ะลำดับที่แปดนะคะตัวนี้ก็รักษาแผลในช่องปากและมีฤทธิ์ต้านไวรัส จำดีๆนะคะไวรัสโควิดตอนนี้อัตรานะคะถ้าท่านอยากสร้างจุดขายท่านต้องเอาสถานการณ์ปัจจุบันมาจี้ ตอนนี้ยอดผู้ป่วยนะคะที่เกิดขึ้นจากทั่วโลกเป็นเท่าไหร่คะ ทราบไหมวันนี้ ยี่สิบแปดล้านสามแสนคนยอดเสียชีวิตเพิ่มขึ้นวันละ สี่พัน รายเป็น เก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คน สถานการณ์ตัวนี้จะเอามาตีจุดขายให้บริษัทเราทะยานยอดขายขึ้นได้เพราะยาสีฟันเราสามารถปกป้อง และกำจัดไวรัสแบคทีเรียเชื้อราได้ เพราะว่าเชื้อโควิดฟักตัวอยู่ในช่องปากนะคะจำดีๆนะคะมันช่วยลดอัตราการติดเชื้อได้เราออกมาเจอคนมากมายเรามีโอกาสติดเชื้อกลับไปนะคะแต่ถ้าเราใช้ยาสีฟันโอกาส แพร่กระจายเชื้อจะไม่มีและจะไม่ติด เข้าหาตัวเรานี่เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งนะคะต่อมานะคะตัวยอ ยอนะคะก็คือสรรพคุณสำคัญที่จะทำให้อยู่ตัวที่เก้านะคะช่วยให้เซลล์ในเยื่อบุช่องปากฟื้นฟูสภาพเร็วขึ้นกระดูกและฟันจะแข็งแรงและตัวนี้เองที่หมอเคยบอกว่ามันเป็นยาระบายอ่อนๆหมอเคยบอกแล้วเทคนิคของบริษัทเราเราต้องสร้างจุดขายให้ได้ยาสีฟันของเราสามารถดีท็อกเอาลำไส้ได้แต่หมอจะไปบวกผนวกกับการตื่นนอนตอนเช้าจำได้ใช่ไหมคะให้ดื่มน้ำกี่แก้ว สาม สองถึงสามแก้ว แล้วจากตัวนั้นหมอจะมีสรรพคุณสมุนไพรใน ยาสีฟันของเราคือยอนี่แหละค่ะที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นลำไส้และเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะแล้วก็ไปบวกกับกาแฟของเรารับรองดีท็อกได้ภายในครึ่งชั่วโมงค่ะท่านจะปวดถ่ายระบายได้เร็วทันทีเปลือกมังคุดนะคะเปลือกมังคุดมีสรรพคุณยังไงคะ
รักษาแผลในช่องปาก
รักษาแผลในช่องปากและออกฤทธิ์ฝาดนะคะอยู่ข้อที่สิบสี่นะคะลดการเกิดหนอง นะคะเมื่อเกิดอาการฟันผุจะเกิดหนองในช่องปากเกิดขึ้นมันมียาต้านการอักเสบอยู่ในเปลือกมังคุดนะคะเราต้องรู้นะคะใบฝรั่งก็กำจัดกลิ่นปากอยู่แล้วนะคะเป็นสูตรของแพทย์แผนไทยนะคะสูตรโบราณซะด้วยส่วนอัญชันนะคะออกฤทธิ์ฝาดก็จริงนะคะแต่จะลดอาการเสียวฟันได้ค่ะนี่คือจุดเด่นของอัญชันและข่อยตัวสุดท้ายเป็นไงคะ มันแคลเซียมเยอะมากบำรุงช่องปากบำรุงกระดูกและฟันได้สุดยอดมากๆนะคะแล้วก็ยับยั้งการเกิดแบคทีเรียและตัวข่อยเองก็ยังเป็นยาระบายอ่อนๆคู่กันกับยอเมื่อกี้ด้วย นะคะนี่คือสรรพคุณทั้งหมดขอแค่ให้ท่านกลั่นกรองและเขียนออกมาเป็นความเข้าใจในภาษาที่ท่านเข้าใจ สำคัญมากค่ะท่านต้องเขียน บางคนมีความสามารถในการจำโอเคค่ะแต่การไกด์ให้ตัวเองจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จเชื่อมโยงสมุนไพรทั้งหมด จินตนาการสำคัญมาก จะทำให้ท่านเข้าใจในสิ่งต่างๆมากขึ้น ต่อไปเป็นกาแฟนะคะรบกวน leader แจกด่วนนะคะหมอไปเร็วนะคะว่าหมอมีเวลาแค่